ธรรมกำเมือง ธรรมะร่วมสมัย สวัสดีครับ ทำไม บางคน ฟังธรรมะไม่ได้เลย เพราะทิฏฐิผิด ปิดกั้นกลาง ไม่ใช่เพราะเขาไม่ดีนะ หนึ่ง ผู้มีมิจฉาทิฏฐิเท่ากับผู้ปฏิเสธธรรมะโดยอัตโนมัติ เพราะทิฏฐิผิดมันฝังลึกอยู่ในใจ ไม่ใช่แค่ไม่เชื่อธรรมะ แต่มันคือการยึดผิดอย่างแรงเลย เขาอาจเชื่อว่า โลกนี้ไม่มีกรรม ไม่มีเหตุลึกซึ้งกว่าความสุขเฉพาะหน้า พอธรรมะพูดว่า สุขแบบมีสติ หรือสุขจากการควบคุมใจ มันเลยชนกับความเชื่อเดิมโดยตรง กลายเป็นปฏิเสธทันที ทั้งที่ยังไม่ทันฟังให้จบด้วยซ้ำ สอง ธรรมะเท่ากับความจริง มิจฉาทิฏฐิเท่ากับมองไม่เห็นความจริง ธรรมะไม่ใช่แค่คำสอนจากศาสนา แต่มันคือธรรมชาติของความจริง แต่คนที่มีทิฏฐิผิดมักจะปิดตาด้วยความอยาก ปิดใจด้วยอารมณ์ แล้วเอาความกลัวปิดความจริงอีกที สุดท้ายเขาจะเห็น ผิด เป็น ถูก เห็น หลง เป็น สุข หรือที่ว่ากันว่าเห็นกงจักเป็นดอกบัว นั่นแหละครับ พอเราชี้ให้ดู เขากลับรู้สึกว่า โดนขัดใจ หรือโดนลิดรอนอิสระ ทั้งที่ธรรมะคือทางออกจากทุกข์แท้ๆ สาม สัจธรรมที่ควรจำ ธรรมะไม่เหมาะกับทุกคนทันที เพราะธรรมะคือความจริง แต่ไม่ใช่ทุกคนที่พร้อมจะมองความจริงตอนนี้ได้ โดยเฉพาะคนที่ทิฏฐิผิด เหมือนตอนที่เราอยู่ในห้องมืดนานๆ พอเปิดประตูเจอแสงเท่านั้นแหละ เราจะหรี่ตาและปิดตาสุดท้ายจะหันหน้าหนี ไม่ใช่เพราะเขาไม่ดี แต่เพราะเขายังไม่พร้อมที่จะเจอแสงเองครับ สรุปคือ ผู้ที่มีมิจฉาทิฏฐิย่อมไม่เข้าใจธรรมะ เพราะเขายังไม่ยอมรับความจริง และธรรมะทั้งหมดก็คือการเรียนรู้ความจริงนั่นเอง ดังนั้น อย่าแปลกใจเลย อย่าโกรธไปเลย อย่าตัดสินทันทีเลย เพราะการไม่เข้าใจธรรมะ เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่ยังไม่พร้อม ถ้าธรรมะนี้เตือนใจคุณได้แม้เพียงสักนิด ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามอู้ธรรมกำเมืองไว้ด้วยนะครับ เผื่อครั้งหน้า เราจะได้เติมพลังใจไปด้วยกันอีก ขอบคุณครับ